ต้อนรับเข้าสู่ฮัทคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์หนูขาวนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ 10 เมษายนเป็นวันที่มีการคาดการณ์นะคะว่าจะมีปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้ามากที่สุดทำลายสถิตินะคะดังนั้นภาครัฐโดยกระทรวงพลังงานได้มีการรณรงค์ปิดไฟช่วยชาติในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาคุณผู้ชมได้ปิดไฟช่วยชาติกันไปหรือยังคะหรือว่ามีแนวทางในการลดการใช้พลังงานอย่างไรส่ง SMS มาคุยกันนะคะผ่านหน้าจอรายการฮาร์ดคอข่าวของเราที่หมายเลข 4825626 ค่ะซึ่งวันนี้นะคะสำหรับการรณรงค์ให้คนไทยประหยัดพลังงานนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเป็นประธานนะคะสำหรับการเปิดกิจกรรมรณรงค์ 10 เมษายน ปฏิบัติการช่วยชาติงดใช้พลังงาน 1 ชั่วโมงค่ะ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมดังกล่าวนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะมีการปิดสวิตช์ไฟ1ดวงเพื่อเป็นสัญลักษณ์การประหยัดพลังงานนายกรัฐมนตรีบอกด้วยว่าเบื้องต้นคณะรัฐมนตรีขอความร่วมมือกับส่วนราชการให้ลดการใช้พลังงานอย่างน้อย 10% และประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนร่วมกันลดการใช้พลังงานซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นวาระสำคัญของการเริ่มต้นใช้พลังงานทดแทนพร้อมขอความร่วมมือให้ทุกคนปิดไฟอย่างน้อย1ดวงในทุกสถานที่เพราะเชื่อว่าหากดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมแล้วจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติค่ะ ซึ่งสำหรับการจัดกิจกรรมรณรงค์ในครั้งนี้นะคะเกิดจากการคาดการณ์นะคะว่าวันนี้จะมีปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงที่สุดนะคะอยู่ที่ระดับ 25,000 เมกะวัตต์โดยเฉพาะในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติจากพม่าเนื่องจากมีการปิดซ่อมบำรุงประจำปีบวกกับว่าโรงไฟฟ้าในบางแห่งก็มีการจำเป็นต้องปิดซ่อมแซมด้วยนะคะหลังจากเจอกับปัญหาน้ำท่วมส่งผลทำให้ตอนนี้กำลังผลิตไฟฟ้าสำรองที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ของประชาชนซึ่งวันนี้นะคะคุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ค่ะไปอยู่ที่หน่วยงานหนึ่งนะคะที่ได้มีการขานรับนโยบายของรัฐบาลในการรณรงค์ปฏิบัติการช่วยชาติงดใช้พลังงาน1ชั่วโมงเราไปติดตามรายละเอียดจากคุณภาสพลเลยนะคะเชิญค่ะ
คุณเขมสอนครับ หลังจากที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ได้เข้าร่วมกับโครงการของรัฐบาลนะครับ 10 เมษายนปฏิบัติการช่วยชาติลดพลังงาน 1 ชั่วโมงนะครับ บ่าย 2 โมงตรงของวันนี้นะครับ ก็ได้มีการปิดกระแสไฟฟ้าเป็นบางตึกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทางมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้มีระบบแสดงค่าไฟฟ้าให้ดูด้วยนะฮะว่าเป็นการลดไฟฟ้าจริง ๆนะครับ ซึ่งเป็นระบบแสดงค่าไฟฟ้าและปริมาณรวมของมจธนะฮะซึ่งเป็นระบบจับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของแต่ละตึกนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้วางแผนไว้แล้วนะฮะเราจะเห็นเส้นกราฟดิ่งลงมานะฮะ ตกลงมานี่ต้องบอกว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าครึ่งหนึ่งของที่นี่เลยทีเดียวครับ
กิจกรรมมจธ.รวมพลังช่วยชาติประหยัดพลังงานร่วมกับคนไทยทั้งประเทศ วันนี้มหาวิทยาลัยได้ผลักดันประเมินและวิเคราะห์ในการลดใช้พลังงาน โดยให้นักศึกษาได้เข้าใจข้อมูลที่แท้จริงเรื่องพลังงาน จึงได้กระตุ้นรณรงค์นักศึกษา อาจารย์ และเจ้าหน้าที่ปิดไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น เพื่อเป็นการวัดว่าทุกปีมีการใช้พลังงาน การใช้ของเสียต่อหัวของนักศึกษาต่อปีว่ามีมากน้อยแค่ไหน แล้วจะวางเป้าหมายลดลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วเราก็ใช้โอกาสทุกโอกาสในการ รณรงค์นะครับ เพราะว่าเรา เชื่อว่าไอ้การรณรงค์เนี่ยมันจะทำให้นักศึกษาซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะออกไป ทำงานออกไปพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของเราเนี่ย เข้าใจข้อเท็จจริง เกี่ยวกับ โลกร้อนนะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับผลกระทบที่ วิถีชีวิตของเราทำให้สิ่งแวดล้อม แย่ลงยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีการจัด กิจกรรมต่างๆโดยคณะทำงานซึ่งร่วมกัน ทางมหาวิทยาลัยนะครับ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ลดลงมาได้ต่อเนื่องนะครับปีละ 3% 4% ต่อหัวต่อคนนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความหมายมากนะครับแล้วก็มันก็ช่วยหลายอย่างนะครับช่วยสร้างคน ให้เกิดความตระหนัก ช่วยลดค่าใช้จ่ายของเราเองซึ่งมีความหมายมากนะครับ ก็อย่างวันนี้เนี่ย รัฐบาล บอกว่าจะมีการรณรงค์เราก็ถือโอกาสวันนี้รณรงค์ด้วยนะครับก็จะมีการรณรงค์ให้เห็นว่าถ้าเผื่อเรา ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยมันจะประหยัดโดยรวมได้เยอะยังไงนะครับมันจะไปมีผลต่อที่เราเรียกคาร์บอนฟุตปรินท์ยังไงนะครับแล้วก็ เราจะช่วยกัน สร้าง ความรู้ความเข้าใจนี้กับคนอื่นๆยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ไปสร้างเครือข่ายนะครับเราไม่ได้ทำเฉพาะในมหาลัยเราก็ไปสร้างเครือข่ายกับ โรงเรียนต่างๆหน่วยงานต่างๆนะครับ งานที่เราไปทำทุกครั้งเนี่ย เมื่อมีโอกาสเนี่ยเราก็จะ ผูกไปกับเรื่อง พลังงานและสิ่งแวดล้อมเสมอครับ
มจธ.ยังได้รับมอบหมายจากกระทรวงพลังงานให้ดูแลเรื่องการแข่งขันนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลดการใช้พลังงานในอาคาร จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยกันทำให้คนในสังคมร่วมมือกันประหยัดพลังงานเพื่อชาติต่อไป อเนกพลพิญโยถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮาร์ดคอข่าว รายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเรามาเจาะลึกถึงตัวเลขการใช้ไฟฟ้ากันเพิ่มเติมหน่อยค่ะเพราะว่าปีนี้นะคะมีการคาดการณ์กันว่าจะมีปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงที่สุดมากกว่าปีอื่นๆที่ผ่านมาเลยนะคะสาเหตุคาดว่ามาจากปัจจัยหลายอย่างค่ะดังนั้นประชาชนต้องตระหนักถึงปัญหานี้และช่วยกันลดการใช้พลังงานด้วยนะคะหาข่าวของเรามีข้อมูลจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ค่ะออกมาเปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาเวลา 14 นาฬิกาปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือว่าพีคนะคะทำลายสถิติครั้งที่ 2 ในรอบปีอยู่ที่ 24,571 เมกะวัตต์ทำลายสถิติสูงสุดของเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาที่มีปริมาณการใช้ 24,464 เมกะวัตต์นอกจากนี้ปริมาณพลังงานไฟฟ้าสูงสุดต่อวันหรือ Energy อยู่ที่ 518.2 ล้านหน่วยทำลายสถิติสูงสุดของปี 2553 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมอยู่ที่ 511.4 ล้านหน่วยสาเหตุสำคัญที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้ามากมายมาจากภาคอุตสาหกรรมนะคะที่เริ่มกระบวนการผลิตมากขึ้นสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยมีอุณหภูมิสูงถึง 37 องศาเซลเซียสและในวันที่ 10 เมษายนก็คือวันนี้นะคะมีการคาดการณ์กันว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคจะทำลายสถิติอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3ประกอบกับช่วงวันที่ 8 ถึง 17 เมษายนจะมีการปิดปรับปรุงโรงแยกก๊าซธรรมชาติที่แหล่งเยตากุลสหภาพพม่าทำให้ก๊าซธรรมชาติที่นำมาผลิตไฟฟ้าหายไปจากระบบวันละ 1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุต สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องรับมือค่ะประชาชนทุกคนทำได้ง่ายๆนะคะด้วยการช่วยการประหยัดไฟฟ้าเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานเบอร์ 5 บำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพอย่างเครื่องปรับอากาศหากมีการบำรุงรักษาและล้างทำความสะอาดจะช่วยประหยัดไฟฟ้าลงได้ถึง 10% นะคะถ้าประเทศเรามีเครื่องปรับอากาศ 7 ล้านเครื่องถ้าล้างทำความสะอาดทั้งประเทศจะลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ถึง 2,000 ล้านหน่วยต่อปีนะคะถ้าคิดเป็นเงินก็สามารถประหยัดได้ถึง 6,000 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับการปิดไฟช่วยชาติในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาที่ผ่านมาจะสามารถลดการใช้พลังงานได้มากน้อยขนาดไหนสถานการณ์พลังงานในบ้านเราณตอนนี้เป็นอย่างไรเราจะคุยกับท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะคุณคุรุจิตนาครทรรพซึ่งตอนนี้ท่านรองปลัดอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะท่านรองปลัดคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเขมสรครับ
ค่ะจนถึงขณะนี้นะคะสามารถประเมินออกมาได้หรือยังคะว่าในช่วงเวลาปิดไฟช่วยชาติเนี่ยนะคะสามารถลดการใช้พลังงานได้มากน้อยขนาดไหน
ครับวันนี้นะครับเมื่อเวลาบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงเศษๆที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้มาเป็นประธานในการรณรงค์ปฏิบัติการช่วยชาติงดใช้พลังงาน1ชั่วโมงนะครับก็ด้วยเหตุผลอย่างที่คุณเขมสรได้เพิ่งอธิบายให้ผู้ฟังได้ฟังว่า
ค่ะ
เศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับแล้วก็อากาศก็ร้อนมากขึ้นแล้วทุกปีในหน้าร้อนเมษาพฤษภาเราก็จะใช้ไฟสูงขึ้นเป็นขั้นพีคแล้วช่วงนี้
ค่ะ
เราขาดแคลนก๊าซเนื่องจากเขาปิดซ่อมที่พม่าหายไปประมาณ1 ใน 4ถึง1 ใน 3เนี่ยเราต้องใช้น้ำมันเตาหรือน้ำมันดีเซลที่จะทำให้ไฟฟ้ามีต้นทุนสูงขึ้นนั้นเราก็เลยพยายามรณรงค์สร้างจิตสำนึกนะครับวันนี้ท่านนายกก็ได้
ค่ะ
ถือว่าท่านเป็นพรีเซนเตอร์ทำตัวเป็นตัวอย่างปิดไฟนะครับแล้วก็ทั่วประเทศเราก็ได้ขอความร่วมมือจากภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมภาคประชาชนภาคราชการเนี่ยช่วยกันปิดไฟตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ล่าสุดก็ได้รับรายงานมาจากทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยว่าถ้าเทียบ simulate กันจากการคาดการณ์เนี่ยการปิดไฟในช่วง2ชั่วโมงที่ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยเราก็สามารถจะลดให้ peak ที่คิดว่านั่นเนี่ยลดน้อยลงไปได้514เมกะวัตต์นะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าไม่ใช่ตั้งเป้าเฉพาะวันนี้วันเดียวอยากจะให้เป็นไปในระยะยาวด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตั้งเป้าเฉพาะวันนี้วันเดียวครับคือวันนี้ทำเป็นตัวอย่างแล้วจริงๆก็อยากจะให้
ค่ะ
เป็นจิตสำนึกเป็นวัฒนธรรมที่จะลดการใช้พลังงานคือไม่ใช้พลังงานฟุ่มเฟือยใช้เท่าที่จำเป็นใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ค่ะ
เราก็ตั้งใจว่าจะทำวันนี้แล้วก็ทำตลอดไปทุกวันนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แต่ประหยัดไฟฟ้าอย่างเดียวประหยัดพลังงานทุกประเภทประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
ค่ะที่น่าสนใจมีอยู่นิดนึงค่ะเรื่องของเครื่องปรับอากาศปกติเราจะได้ยินนะคะว่าให้ปรับอยู่ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสแต่ปรากฏว่าครั้งนี้บอกว่าให้เพิ่มมาอีกสัก1องศาเซลเซียสเป็น 26 ต่างกันแค่1องศาสามารถลดปริมาณการใช้พลังงานได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ครับผมอยากจะยกตัวอย่างข้อมูลจากกฟผ.ที่เอามา ประชาสัมพันธ์ในวันนี้ในงานให้ฟังนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราเป็นเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กเนี่ยครับ 12,000 BTU ที่เรียกว่า1ตันเนี่ยนะครับ ถ้าเราปรับอุณหภูมิจากเดิมตั้งไว้ 24 องศาเป็น 25 องศาเนี่ยนะฮะ แล้วเครื่องปรับอากาศสมมุติว่าเปิดวันหนึ่ง8ชั่วโมงเช่นเปิดนอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ความจริง 25 องศาก็ถือว่าเย็นแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่การที่เราปรับเพิ่มเพียง1องศาเนี่ยมันจะทำให้เรา ประหยัดไฟได้2บาทต่อวันต่อเครื่องนะครับ8 ชั่วโมงเนี่ยก็เท่ากับเดือนหนึ่งก็ประหยัดได้30วันคูณ2ก็60บาทต่อเดือนต่อเครื่องนะครับถ้าปีหนึ่งก็720บาทต่อเครื่องต่อปีนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรามีเครื่องปรับอากาศตามบ้านเรือนอยู่สัก 500,000 เครื่องเนี่ยก็ลองคิดดูมันก็เป็นเงินหลายร้อยหลายพันล้านทีเดียวนะที่อุณหภูมิเพิ่มเพียง1องศานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราช่วยกันเนี่ยนอกจากท่านก็ประหยัดค่าไฟแล้วในประเทศก็ช่วยประหยัดค่าเชื้อเพลิงที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะท่านรองปลัดคะถ้าหากว่าเราจะมองภาพรวมของสภาวะการเรื่องของพลังงานในบ้านเราณตอนนี้นะคะเราเสี่ยงที่จะอยู่ในขั้นขาดแคลนไฟฟ้าหรือว่าเราอยู่ในภาวะไหนคะณตอนนี้คะ
ก็ต้องเรียนให้ความมั่นใจนะเราไม่มีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนไฟฟ้านะครับเพราะมีการวางแผนมีกำลังผลิตเพียงพอนะครับเรามีกำลังผลิตไฟฟ้าเนี่ยทุกระบบเนี่ยนะครับรวมทั้งกำลังสำรองแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
31,400 เมกะวัตต์นะฮะแต่
ค่ะ
31,400 เมกะวัตต์นี่ก็รวมไฟฟ้าทุกประเภทนะแม้แต่โรงเก่าๆโรงที่สิ้นเปลืองไฟฟ้าและรวมเขื่อนมันก็ต้องเปิดพร้อมๆกันด้วยนะฮะแต่จริงๆเนี่ยประเทศเราเนี่ยก็ใช้ไฟฟ้าสูงสุดอย่างที่ปีนี้คาดการณ์ว่า 25,400 เมกะวัตต์นะนั้นเราก็มีกำลังผลิตสำรองอยู่เพียงพอและระบบไฟฟ้าเราก็วางไว้ดีนะครับแต่ว่าการขาดความเสี่ยงอาจจะมีในเรื่องของเชื้อเพลิงที่ถ้าเราขาดแคลนก๊าซในชั่วขณะเราต้องหันไปใช้น้ำมันเตาหรือน้ำมันดีเซลเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าแพงขึ้นแล้วก็จะส่งผ่านไปยังผู้บริโภคหรือภาคผู้ใช้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าการผลิตไฟฟ้าในบ้านเราส่วนใหญ่จะใช้ก๊าซซะกว่า 70% ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าในอนาคตก๊าซธรรมชาติในบ้านเรามันลดน้อยถอยลงไป เราอาจจะอยู่ในภาวะของความเสี่ยงที่จะไม่มีไฟฟ้าใช้ ตรงนี้เท็จจริงยังไงคะท่านรองปลัดคะ
ครับ ก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งนะครับคือการที่เราพึ่งพาเชื้อเพลิงอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของราคาเชื้อเพลิงนั้นแล้วถ้าแหล่งที่มาเนี่ยเรามาจากอ่าวไทยแค่ 75% มาจากพม่า 25% ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุก็ดีหรือเรื่องที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก็ดีเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้มีความสุ่มเสี่ยงว่าถ้าไม่มีเชื้อเพลิงนั้นแล้วหาน้ำมันเตามาได้ไม่เพียงพอหรือน้ำมันดีเซลไม่เพียงพอเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการขาดแคลนได้ทั้งแม้โรงไฟฟ้าเรามีความพร้อมเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
การวางแผนที่ดีเราควรกระจายความเสี่ยงไม่พึ่งพาเชื้อเพลิงใดเชื้อเพลิงหนึ่งมากเกินไป
ค่ะ
แล้วก็พยายามมาดูเชื้อเพลิงที่มีต้นทุนไม่แพงนักนะครับและใช้เทคโนโลยีพลังงานสะอาดมาช่วยเพื่อให้ผลิตโดยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็กระทรวงพลังงานนี่ก็พยายามส่งเสริมพลังงานทดแทนอย่างเต็มที่นะครับแต่พลังงานทดแทนในประเทศเราก็มีศักยภาพจำกัดอย่างเช่นพลังน้ำอย่างเงี้ยเราจะสร้างเขื่อนใหญ่ๆในประเทศก็ไม่ค่อยจะมีที่ให้สร้างแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในเรื่องถ่านหินเนี่ยก็อาจจะมีผู้กังวลจากภาพเก่าๆในอดีตเราก็ใช้เทคโนโลยีเรื่องสิ่งแวดล้อมพลังงานสะอาดมาจับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ตรวจสอบจากท่านรองปลัดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาติดตามผลนะคะสำหรับระบบตรวจจับความเร็ว RFID ที่มีการตรวจจับความเร็วรถตู้โดยสารสาธารณะผ่านมาแล้ว 9 วันนะคะ มีรถตู้โดยสารสาธารณะวิ่งเร็วเกินกำหนดอยู่อีกหรือเปล่านะคะ ช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบเพิ่มเติมกันค่ะ
กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย กสทช.เข้าร่วมงาน TCT TTA Joint Seminar 2012 โครงการจัดสัมมนาทางวิชาการร่วมระหว่างสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศญี่ปุ่นประจำปี 2555 โดยมีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นประธานกล่าวเปิดงานในหัวข้อ Making Way to Smart Thailand Now or Never และภายในงานนี้ยังได้รับเกียรติจากพันเอกดร.เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณรองประธานกสทช.ขึ้นกล่าวปราศัยสำคัญถึงหัวข้อ Thailand National Broadband Policy Opportunities and Challenges ทิศทางการดำเนินงานของกสทช.สถานการณ์ของผู้บริโภคในปัจจุบัน Mobile Spectrum คลื่นความถี่เพื่อสนับสนุนบรอดแบนด์โอกาสและผลที่จะได้รับในการจัดสรรคลื่นความถี่ของประเทศไทย
กสทช.เนี่ยเราต้องการประมูลคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ก็สามารถที่จะสนับสนุนภารกิจ นะครับของกระทรวง ICT และรัฐบาล ซึ่งก็แน่นอนในพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ก็ได้บอกไว้ว่าเราจะต้องสนับสนุนส่งเสริมทำให้เกิดบรอดแบนด์แห่งชาติอยู่แล้ว ซึ่งในภารกิจของเราก็ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเราได้ผ่านร่างแผนแม่บททั้ง3แผนกำลังจะประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ
มหึมาภาพยนตร์จาก Hasbro บริษัทผู้สร้าง Transformers สงครามพิทักษ์โลกเปิดฉากรบกลางมหาสมุทร เมื่อเหล่าเอเลี่ยนบุกรุกรานด้วยอาวุธสุดไฮเทค Battleship ยุทธการเรือรบพิฆาตเอเลี่ยน 11 เมษายน 6 โมงเย็นทั่วประเทศ
ขนตาหนาสุดขั้วเงนนานสุดขีดมาสคาร่า Hyper Curl จาก Maybelline New York ล็อกหนาเงนนาน 199 บาท เพิ่มเสน่ห์ให้ดวงตาคมเฉี่ยว ด้วย Master Liner สีดำและสีขาวเพื่อดวงตากลมโต จาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
เชื่อไหมว่าเทคโนโลยีอันทันสมัยก็ทำให้คุณเป็นคนดีได้ เพียงแค่ใช้หมายเลขประจำตัว 13 หลัก ก็สามารถยื่นแบบและชำระภาษีออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต และหากมีภาษีต้องชำระ คุณก็ชำระผ่านบัตรเครดิตได้ทันที นวัตกรรมการบริการแบบสบายๆ ให้คุณเป็นคนดี เสียภาษีได้ง่ายๆ จากกรมสรรพากร กรมสรรพากร เต็มที่เต็มใจให้ประชาชน
80 ปีที่แล้ว คนไทยได้ยินเสียงจากวิทยุกระจายเสียงเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นเราก็ได้ชื่นชมกับภาพ ที่ปรากฏอยู่ในจอตู้ และวันนี้เราจะยังคงทำหน้าที่ในการดูแลระบบโทรคมนาคมของชาติต่อไป
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ทั่วโลกต้องยอมรับ จังหวัดตากและ NS Sport ขอเชิญชมศึกมวยคาดเชือกครั้งที่ 23 ททบ 5 ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวบริเวณโครงการแม่เมยซิตี้เชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากศุกร์ที่ 13 เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ถั่วฝักโกแก่ เครื่องดื่มโค้ก ยาหม่องตราถ้วยทอง
คุณผู้ชมคะผ่านมา 9 วันแล้วนะคะสำหรับมาตรการคุมเข้มตรวจจับรถตู้โดยสารสาธารณะที่ขับรถเร็วเกินกำหนดด้วยระบบเทคโนโลยี RFID ปรากฏว่ายังพบรถตู้โดยสารสาธารณะขับเร็วเกินกว่ากำหนดเกือบ 300 คันนะคะวันนี้คุณสุรันพรมูลทกลงพื้นที่ไปตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบตรวจจับความเร็วนี้รวมไปถึงไปดูกระบวนการจับปรับของหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยนะคะติดตามพร้อมกันจากคุณสุรันพรค่ะเชิญค่ะ
คุณเขมสรครับผ่านไปแล้ว 9 วันสำหรับการนำเทคโนโลยี RFID ที่กรมการขนส่งทางบกนำมาใช้ในการตรวจจับความเร็วรถตู้โดยสารที่วิ่งบนทางด่วน ทางยกระดับโทเวย์และมอเตอร์เวย์พบว่ามีผู้ขับขี่รถตู้โดยสารค่ะขับผ่านเครื่อง RFID มากถึง 37,000 คัน และพบผู้กระทำความผิดที่ขับความเร็วเกินกำหนดอยู่ที่ประมาณ 600 คันค่ะซึ่งใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้กรมการขนส่งยิ่งต้องเข้มงวดผู้ขับขี่รถตู้โดยสารมากขึ้นค่ะ
มีรถที่วิ่งผ่านระบบของเรานี่ 30,000 กว่าคัน 37,000 กว่าคันนะครับ ทั้งบนโทเวย์ทั้งบนทางด่วน แล้วก็บนมอเตอร์เวย์ ปรากฏว่ามีรถที่ใช้ความเร็วที่เกินกว่าที่เรากำหนดเอาไว้นี่ 606 คัน เป็นรถร่วมของบขส.ซะ400 กว่าคัน เป็นของขสมก. 160 คัน ของบขส.นี่ 446 คัน ครับ รถเหล่านี้ถือว่าเดิน เร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด ซึ่งก็จะต้องถูกลงโทษเปรียบเทียบปรับ
กรมการขนส่งทางบกจะส่งหนังสือแจ้งไปยังบริษัทเจ้าของรถตู้ก่อนประสานไปยังบขส.และขสมก.ให้ดำเนินการติดตามเจ้าของบริษัทเพื่อมารายงานตัวและชำระค่าปรับ 5,000 บาทภายในระยะเวลา 15 วัน
กรมขนส่งทางบกเรานี่หลังจากพบว่ามีการกระทำความผิด เราจะทำอีเมลแจ้งไป อีเมลแจ้งไปก่อน พร้อมกับเป็นหนังสือเป็นทางการตามไปอีกทีหนึ่ง ส่วนทางบขส.หรือขสมกนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะติดตามเจ้าของรถอีกครั้งหนึ่งจะโดยหนังสือหรือโดยโทรศัพท์หรือโดยวิธีไหนก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่บขส.และขสมกจะไปดำเนินการในกิจการภายในของเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ เจ้าหน้าที่จากกรมขนส่งจะลงพื้นที่ตรวจสอบที่ขนส่งทุกจุด เพื่อตรวจสอบสภาพรถโดยสารทุกชนิด ก่อนออกให้บริการแก่ประชาชนผู้โดยสาร รวมถึงตรวจสอบความพร้อมของผู้ขับขี่ทุกราย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น
เทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ย เราส่งผู้ตรวจการของเราเข้าไปที่สถานีขนส่งทุกแห่งในกรุงเทพทั้งหมด ก่อนที่รถจะออก ตรวจแอลกอฮอล์คนขับทุกคนที่จะขับรถ ตรวจสภาพรถเบื้องต้นก่อนที่รถจะออกจากสถานีว่ามีความพร้อมของตัวรถใช้ได้นะในระดับโอเค น่าถึงจะให้รถออกไป
สำหรับโครงการ RFID ที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ กรมการขนส่งเตรียมเร่งสำรวจและติดตั้งตามเส้นทางหลักทั่วประเทศ โดยมีรัศมีห่างจากกรุงเทพประมาณ 300 กิโลเมตร รวมถึงเตรียมขยายโครงการใช้เทคโนโลยี RFID ในการตรวจจับความเร็วรถโดยสารสาธารณะประเภทอื่นเพิ่มเติม
คือรถบัสใหญ่เนี่ยปัญหาเรื่องขับเร็วเนี่ยค่อนข้างมีน้อย เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราเริ่มที่รถตู้ก่อน แต่ไม่ใช่ไม่มีก็อาจจะมีบ้างแต่ค่อนข้างมีน้อย แต่เราก็จะคิดว่าอยู่ในโครงการที่เราจะติดเหมือนกัน เพราะเราไม่ใช่ดูในเรื่องของความเร็วอย่างเดียว เราอาจจะดูในเรื่องของความขับรถด้วยความประมาทหวาดเสียวอะไรอย่างเงี้ย
การขับขี่รถโดยสารทุกชนิดต้องฝากไปถึงผู้ขับขี่ควรใช้ความระมัดระวัง คำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทาง และผู้โดยสารเป็นหลัก ส่วนประชาชนผู้โดยสารก็สามารถเลือกใช้บริการรถตู้โดยสาร ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้ได้รับสิทธิคุ้มครองความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี RFID ของกรมขนส่งทางบก สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพศิลันพรมูนุทก ทีมฮาร์ดคอข่าว รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณสุรันพรและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเรากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวค่ะ
ภัณฑ์เสริมอาหารแพลนสตานอลตราฮาร์ตี้เบเนคอล
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
แผนที่ถูกหรือเปล่า กลับหัวหรือเปล่า
แอลคาร์นิทีนและวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟดื่มเลย
ก่อนเดินทางสงกรานต์นี้ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะก่อนเดินทางสงกรานต์นี้ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ชีวิตสองสไตล์บรรจบกันได้ ด้วย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ เต็มสมรรถนะสปอร์ตออฟโรดแรงด้วยเครื่องยนต์ Isuzu DDI Super Common Rail เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
เมื่อแอปเปิลแดงมาเจอกับแอปเปิลเขียว ผสมกับชาขาวชั้นดี หอมแอปเปิลแอปเปิล ใหม่เพียวริคุรสแอปเป้เอ้ยแอปเปิล
ใครจะมีเวลาดูแลลูกตลอดเวลาครับ ถามจริง
จับตาดูทุกฝีก้าวก็หาว่าไม่ไว้ใจ
เด็กเป็นพันจะให้ครูดูแลทั่วถึงได้ยังไงคะ
พอติดให้ก็มานั่งกลุ้มใจ กลัวจะติดเกม กลัวว่าจะไปดูเว็บลามก
กลัวจะเข้าเว็บพนันบอล
กลัวจะถูกล่อลวง
อึดอัด
เป็นห่วงค่ะ
ติดตั้งโปรแกรม ICT Housekeeper สิครับ สามารถดาวน์โหลดโปรแกรม ICT Housekeeper ฟรีได้แล้ววันนี้ที่ www.icthousekeeper.com
ใหม่เทราบิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant เยลลี่พร้อมดื่มผสมวิตามิน มีวิตามินซีสูง และวิตามิน B1 B2 B6 B12 อร่อยสดชื่น มีประโยชน์
เชื่อไหมว่าเทคโนโลยีอันทันสมัยก็ทำให้คุณเป็นคนดีได้ เพียงแค่ใช้หมายเลขประจำตัว 13 หลัก ก็สามารถยื่นแบบและชำระภาษีออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต และหากมีภาษีต้องชำระ คุณก็ชำระผ่านบัตรเครดิตได้ทันที นวัตกรรมการบริการแบบสบายๆ ให้คุณเป็นคนดี เสียภาษีได้ง่ายๆ จากกรมสรรพากร กรมสรรพากร เต็มที่เต็มใจให้ประชาชน
แห้งกรอบ หยาบกระด้าง ไม่เงางาม หักขาด แตกปลาย ถ้าปัญหาผมเสียต้องผู้เชี่ยวชาญอย่าง L'Oreal
Total Repair 5 สูตรเฉพาะจาก L'Oreal ทุกหยดอุดมด้วยซีเมนต์เซรามายช่วยซ่อมแซม5ปัญหาผมเสีย
ให้ผมชมดูสุขภาพดี นุ่มสลวย เงางาม มีน้ำหนักไม่แตกปลาย ถ้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว คุณค่าที่เราคู่ควร
วันนี้ L'Oreal Total Repair 5
เพียง 20 บาท
ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ทั่วโลกต้องยอมรับ จังหวัดตากและ NS Sport ขอเชิญชมศึกมวยคาดเชือกครั้งที่ 23 ททบ 5 ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวบริเวณโครงการแม่เมยซิตี้เชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากศุกร์ที่ 13 เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ 3K แบตเตอรี่ โซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างผลิตภัณฑ์ไมบาซิน
หมดเวลาของ ฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ แล้ววันนี้เราจะลากันไปที่ภาพของสายการบินหลายแห่งนะคะ ต้องมีการปรับเส้นทางการบิน เพื่อเลี่ยงการยิงจรวดขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนะคะ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 เมษายนนี้ค่ะ ลากันไปที่ภาพนี้นะคะ และกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีที่ 12 เมษายน พรุ่งนี้งดออกอากาศ 1 วันนะคะ สวัสดีค่ะ